วันนี้วันพุธที่ 31 มกราคม 2024 นะครับ เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ปีใหม่กำลังจะผ่านพ้นเราไป 1 เดือนนะครับ 1 เดือน เดือนแรกของปีมังกรนะฮะปีมังกรทองกำลังจะผ่านพ้นไป พรุ่งนี้นะฮะก็จะเข้าสู่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผมพูด แบบนี้ไม่ใช่อะไร มีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบนะฮะว่าพรุ่งนี้วันพฤหัสที่ 1 กุมภาพันธ์ หนังสือพิมพ์ครับ หนังสือพิมพ์กีฬารายวัน หรืออาจจะบอกได้ว่าเป็นหนังสือพิมพ์ฟุตบอลแบบเพียวๆเลยนะฉบับแรกและฉบับเดียวในประเทศไทย ที่เคยเลิกไปแล้วจะกลับชาติมาเกิดใหม่ นั่นคือหนังสือพิมพ์รายวันสตาร์ซ็อกเกอร์นะฮะหนังสือพิมพ์สตาร์ซ็อกเกอร์รายวัน หรืออาจจะเรียกกันสั้นๆว่าเล่มเล็กนะพรุ่งนี้ก็จะกลับมาใหม่ หลังจากที่สยามกีฬากลับมาใหม่นะฮะสยามกีฬารายวันเล่มใหญ่ๆกลับมาเป็นกีฬาสยาม สปอร์ตพูรายวันกลับมาอีกครั้งในนาม สปอร์ตพู X นะฮะเช่นเดียวกับตลาดลูกหนังกลับมาใหม่อีกครั้งในนามตลาดลูกหนัง X และพรุ่งนี้ครับวางแผงเป็นครั้งแรกหลังจากกลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้ง สตาร์ซ็อกเกอร์รายวัน ถ้าอยากให้อยู่นานๆถ้าไม่อยากให้หายไปไหนอีกก็ ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะแล้วก็พบกับ พับกบ พบกับคอลัมน์นะฮะคอลัมน์ของผมได้เป็นประจำนะครับสัปดาห์ละ3วันนะวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์นะมีคอลัมน์ของบอบูให้อ่านในนั้นด้วยใครที่ยังนึกถึงเสน่ห์เก่าๆของ สื่อกระดาษนะฮะกลิ่นหมึกพิมพ์นะเลอะมือนิดๆ <laughs> เอาเข้าไปอ่านเวลานั่งส้วมนะได้ยินเสียงนะฮะพลิก หน้ากระดาษดังแฟบ แฟบแฟบนะถ้าเข้าห้องน้ำนั่งขี้บนโถส้วม ถ้าอ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วยพลิกหน้ากระดาษมันจะดัง แฟบ แฟบแฟบนี่ไม่ใช่เสียงขี้กับลมนะฮะนั้นมันจะดังแพรกนะแต่ถ้าดัง อันนั้นเป็นเสียงอะไรก็ ไปคิดกันเอาเอง นะช่วงกลางสัปดาห์นะฮะศึกพรีเมียร์ลีก เซิงแข่งกันสนุกสนานเลยเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลนะฮะบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์หวุดหวิดเลย2-1ไล่บี้ ลิเวอร์พูล เหลือ2แต้มตอนนี้อาร์เซนอลขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูง แต่แข่งมากกว่า1นัดนะครับและเมื่อคืนนี้นิวคาสเซิล ก็บุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่านะครับเท่ากับว่าตอนนี้วิลล่าเห็นไหม ยืนระยะชักมีปัญหาในการยืนระยะใช่ไหมครับเล่นกับ นิวคาสเซิลคาบ้านไปเลยนะนี่ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ย แซงแมนยูกลับขึ้นมาแล้วตอนนี้แมนยูโดนถีบหัวตกลงไป อันดับ 9 ของตารางนะฮะอันดับ 10 ของตารางก็คือเชลซี ซึ่งคืนนี้ ทีมสิงห์บลูส์นะครับสิงโตน้ำเงินเนี่ย ก็จะบุกไปเยือนถิ่น ของพวกพี่ๆ นะจะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ คืนนี้มีเตะกันอีก3คู่แมนซิตี้ก็ลงสนามนะครับ นะแมนซิตี้ลงสนาม 2:30 มั้ง นะ จะเปิดบ้านเจอกับ เบิร์นลีย์ เออร์ลิงฮาลันจะกลับมาในนัดนี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่า ประกาศออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้น วันนี้ ผู้พี่ฮะลิเวอร์พูลจะลงเล่น ต่อหน้า เดอะค็อปอีกครั้งบรรยากาศ จะเป็นยังไงก็เดาได้ไม่ยาก ก็คงจะมีทั้งป้ายผ้าผ้าพันคอเสียงเพลง คือตอนนี้ถ้าเล่นในบ้าน นะถ้าเล่นที่แอนฟิลด์ ก็จะบรรยากาศ เหมือน exhibition เหมือนนิทรรศการ อำลาคล็อปล่วงหน้า นะอำลาคล็อปล่วงหน้าเขาก็จะจัดนิทรรศการให้แล้วเดี๋ยวจะร้องเพลงนะครับ You Will Never Walk Alone ภาพจะจับนะฮะไปที่ใบหน้าของเจนคล็อป ให้เห็นนะฮะแสดงให้เห็นถึง อารมณ์และความรู้สึกนะครับหมายเลข5/1อะไรของมึงเนี่ย นะ อ่ะอันดับแรกนะครับมาว่ากันถึงสภาพทีม ของลิเวอร์พูลก่อน ตอนนี้ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บทยอยกลับมาแล้วนะฮะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ แอนดรูโรเบิร์ตสันนะกลับมาแล้วนะครับในขณะเดียวกันอเล็กซิสแม็กอลิสเซอร์นัดที่แล้วเจอกับนอริชไม่ได้ลง นัดนี้ก็จะกลับมาเช่นกันนะครับที่ยังขาดอยู่ก็คือโมซาร่านะฮะบินกลับมาจากศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแล้วแต่กลับมาพร้อมอาการบาดเจ็บยังลงสนามไม่ได้นะครับโซบอสไลก็กลับมาแล้วลืมบอกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เจนคล็อปสามารถที่จะจัดทีมแบบเต็มอัตราศึกได้แต่ก็ต้อง อาจจะมี rotation บางตำแหน่งนะครับเพราะว่าจบจากศึกนัดนี้นะฮะวันอาทิตย์ที่จะถึงนะครับก็จะลงเล่นอีกนัดหนึ่งแล้วก็เป็นศึกใหญ่ด้วยคือการบุกไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมของไอ้ปืนโตนะครับเพราะฉะนั้นต้อง rotation กันดีๆนะฮะ2นัดลิเวอร์พูลเจอหนักทั้ง2นัดเลยก็คาดว่า เอาเต็มไปก่อนนะครับวันนี้ผมมองว่าก็ยังไงก็ต้องจัดเต็มไปก่อนนะฮะอลิซงเบเกอร์เทรนต์ทางขวาทางซ้าย แอนดรูโรซันอาจจะต้องรอไปอีกนัดนึงอาจจะไปลงนัดหน้าเลยหรืออาจจะลงนัดนี้เลยก็เป็นได้นะฮะถ้าลงไม่ได้ก็เป็น โจโกไปก่อนนะฮะคู่เซนเตอร์แบ็กฟันไดจับคู่กับ โกนาเต้ตรงกลางแม็กอลิสเตอร์กลับมาเคอร์ติสโจนยังอยู่โซบอสไลนะมีไรอันการเฟนแบกอยู่บนมานั่งสำรองด้วยมีฮาวิเอเลียตบนมานั่งสำรองด้วยขนาดทีมเริ่มดีขึ้นเริ่มใหญ่ขึ้นอีกครั้งนะครับหน้า3ตัวนะทางขวา อาจจะเป็นลุยดีอาร์สกลับมานะฮะหน้าเป้านะอาจจะเป็นคักโปลงก่อน เดียโก้โชต้าและเก็บเดียโก้โชต้าไว้เจอกับอาร์เซนอลโดยเฉพาะทางซ้ายก็เป็น ดาร์วินนูนเยสแต่หน้า3ตัวเนี่ย มันก็เดายากเพราะว่ามันจัดได้หลายรูปแบบเอาเอเลียตขึ้นไปข้างบนขวาก่อนก็ได้นะแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยหรือจะเอาลุยดิอาสมาอยู่ทางซ้ายก่อนให้นูนเยสเล่นหน้าเป้า ทางขวาเป็นคักโปก็ได้เป็นโชต้าก็ได้ คือมันจัดได้หลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันสภาพทีมเนี่ยต้องบอกว่า ดีกว่า เชลซีนะครับดีกว่าเชลซี แล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ดีกว่าเชลซีด้วยลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ เจสันเข้าใจไหมฮะเจสันน่ะคือมีความเป็นเจสันสูงมาก คือแม่งตายยากตายเย็นแล้วก็กลับมาจากความตายได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนี่ไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกเนี่ย14 นัดแล้วนะฮะตั้งแต่ พลาดท่าพ่ายแพ้ไซมอนฮูเปอร์เป็นไงเป็นไงเป็นไงพูดถูกใจไหมนะพูดถูกใจนะแพ้ไซมอนฮูเปอร์ไม่ได้แพ้สเปอร์ <laughs> นะแล้วก็32 นัด ในพรีเมียร์ลีกนะฮะ ผู้พี่ๆเขาแพ้แค่นัดเดียว มันแสดงให้เห็นเลยนะว่าเนี่ยคือทีมที่ ฆ่าไม่ตายจริงๆ ถ้าจะฆ่าให้ตายเนี่ยโอ้โหมึงต้องหั่นร่างอ่ะนะออกเป็นหลายๆส่วนหรือไม่มึงต้องเอาม้านะมาผูกมือสองข้างมาผูกข้อมือสองข้างผูกข้อเท้าสองข้างไล่ม้าเนี่ยวิ่งไปคนละทิศทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก ฉีกร่างออกไปเลย เพราะถ้าฉีกร่างออกไปไม่ได้เดี๋ยว สามารถลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถกลับมารวมร่างได้นะฮะ <laughs> นะเชลซีก็ฟอร์มช่วงหลังกระเตื้องขึ้นเยอะนะครับชนะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย3เกมติดต่อกันส่วนสถิติ ของคู่นี้แปลกนะฮะ เจอกันเมื่อไหร่เสมอกันเมื่อนั้น นะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันนี่เสมอกันมา7นัดติดต่อกัน นะครับ ทุกรายการนะฮะ ลิเวอร์พูลกับเชลซีไม่ว่าจะเล่นที่แอนฟิลด์เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เล่นที่เวมบลีย์ เกมระหว่างคู่นี้เสมอกันมา7นัดติดต่อกันและลิเวอร์พูลครับไม่ชนะเชลซีเนี่ย8นัดติดต่อกันเข้าให้แล้ว ชนะเชลซีครั้งล่าสุดนะฮะตอนตัวเองเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก หลังจากนั้น ไม่ เฮ้ย ลิเวอร์พูลชนะเชลซีครั้งล่าสุดตอนตัวเองเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย แบบนี้หมายความว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าถ้าคืนนี้ลิเวอร์พูลยัดเยียดความปราชัยให้กับ สิงโตน้ำเงินเชลซีได้ นั่นหมายความว่าโอ้โหเฮ้ย แล้วสถิติเจอร์เก้นคล็อปกับมอริซิโอโปเชตติโน่นี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ นะฮะ ตั้งแต่คุมทีมมาเจอกันมา กุนซือที่ เมื่อก่อน กองเชียร์สเปอร์นะฮะชมรมคนรักน้องไก่เขาเรียกสั้นๆอย่างน่ารักว่า พอชนะฮะ มอริซิโอโปเชตติโน่เนี่ยเคยชนะเจอเก้นคล็อป ทั้งหมด1ครั้ง <laughs> ทุกอย่าง นะฮะโอ้โหมัน ลงล็อกหมดเลยอะลิเวอร์พูลฟอร์มดีกว่า ไม่ชนะ เชลซีมา8นัดมันถึงเวลา ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ตายยาก นี่คือฤดูกาลสุดท้าย ที่เจอร์เก้นคล็อปจะคุมหงแดง สถิติระหว่างเจอร์เก้นคล็อปกับ พอชที่กินดิบเลยกินขาดตะบั้น แล้วก็ชัยชนะครั้งสุดท้ายของลิเวอร์พูลที่มีเหนือเชลซีเนี่ย เกิดขึ้นตอนตัวเองเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ขออนุญาตพวกพี่ๆนะฮะคืนนี้ ขออนุญาตตรงนี้เลย ขอดูเกมนี้หน่อย ขอน้องดูเกมนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าเวลาลิเวอร์พูลเตะดึกๆแล้วน้องดูเนี่ยก็จะมักจะโดนกระแนะกระแหนนะฮะว่า อุ๊ย ไม่หลับไม่นอน อดนอนมาแช่งแล้วแช่งไม่สำเร็จนะจะโดนเย้ยหยันจะโดนกระแนะกระแหน คือบางคนน่ะ เขาหวงทีม หวงมาก ถ้ามึงจะมาแช่งเนี่ยอย่าดูเลยคือเขาหวงทีมเขา ไม่อยากให้ทีมอื่นกองเชียร์ทีมอื่นมาดู ถ้ามาดูทีมเขาแล้วทีมเขาชนะ เขาจะต้องมาหัวเราะเยาะเย้ยต้องมาแบบโอ้เนี่ยแหละอย่างที่ผมบอกจะต้องมาแบบ ประชดประชันใส่มากระแนะกระแหนใส่มาแดกดันมาถากถาง วันนี้ก็ขออนุญาต พี่ๆประเภทนั้นนะวงเล็บว่า ประเภทนั้น ขออนุญาตน้องดูหน่อย นะครับขออนุญาตน้องดูหน่อยเพราะว่า มันเป็นคู่ใหญ่มันเป็นบิ๊กแมตช์นะแล้วก็ถ้าไม่ดูเนี่ย น้องทำงานไม่ได้ นะน้องไม่มีอะไรจะพูดในคลิป นะก็ ขอความกรุณาพวกพี่ๆโดยเฉพาะ พวกพี่ๆที่ ขี้หวงทีมขี้ประชดขี้กระแนะกระแหน ขออนุญาตตรงนี้ด้วยแล้วก็อยากบอกนะว่า โอเคขอบคุณได้ไม่ว่ากันทั้งนั้นที่รู้ว่าขอบคุณแบบประชดไม่เป็นไร นะอยากจะบอกว่าคืนนี้ 100% ครับ หงแดง ชนะแน่นอน